สวัสดีครับ พบกับช่องหนุ่มลุ่มน้ำทายแล้วนะครับ หลังจากเราไปเที่ยว วัดพระบาทผาหนามแล้ว เราก็จะมาต่อที่วัด บ้านปาง วัดของครูบาเจ้าศรีวิชัยนักบุญแห่งล้านนานะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ ว่าจะ มีอะไรน่าติดตามมั่งนะครับ ไปกันเลยครับ ครับ ที่นี่คือวัดบ้านปางนะครับ วิหาร ก็จะเป็นวิหาร แก้วนะครับ วัดบ้านปางคือวัดที่ ครูบาเจ้าศรีวิชัย เป็นผู้สร้างนะครับ และก็ เป็น พระที่ ประจำพรรษาอยู่ที่นี่นะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ บริ บริขารพระครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยนะครับ ครับที่นี่คือภายในพิพิธภัณฑ์ของครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับ อันนี้คือ รถคันแรกนะครับ ที่ขับขึ้น พระธาตุดอยสุเทพนะครับ ที่ครูบาเจ้าศรีวิชัย นั่งนะครับ ขึ้นไปบน พระธาตุดอยสุเทพเป็นคันแรกนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็น แท่นอัดผ้าไตร ของพระครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็น สามล้อ ของหลวง อนุสารนะครับ ที่ใช้บรรทุกอาหารถวายพระครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับ อันนี้ก็เป็นรูป แม่หลวงอวนนะครับพี่สาวของพระครูบาเจ้าศรีวิชัย นี่ก็เป็น เฉลียงนะครับ ใช้ หามพระครูบาเจ้าศรีวิชัยเวลาเดิน ไป ทำ จาริกของ แถววัดวาอารามต่างๆนะครับ นี่ก็คงจะเป็นเครื่องใช้ สมัยเก่านะครับ นี่เป็นตู้ ใส่ของ ของท่านครูบา ยังเก็บไว้นะครับทุกอย่าง นี่ครับ นี่ก็จะเป็นเตียงนอนเล่นนะครับเตียงหวายนะครับ ที่ท่านครูบาเจ้าศรีวิชัย ใช้สำหรับนอนเล่นพักผ่อนนะครับ ก็จะเป็นเตียงนอนของ ครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับ นี่ก็จะเป็นโต๊ะอาหารนะครับ ซึ่งของทุกอย่างยังเก็บไว้ คงความสมบูรณ์มากนะครับ นี้ก็จะเป็นเก้าอี้ นั่ง สำหรับ เขียน เขียน คัมภีร์ใบลานนะครับ ของครูบาเจ้าศรีวิชัยครับ นี่ก็เป็นเก้าอี้นั่งของครูบาเจ้าศรีวิชัย ที่นั่ง คุมงานก่อสร้าง สมัย ขึ้นดอยสุเทพอะครับ สร้างทางขึ้นดอยสุเทพอะครับ ครับ ถ้าท่านไหนได้มา เมืองลี้ ก็มาแวะชมพิพิธภัณฑ์ของท่านครูบาเจ้าศรีวิชัยได้นะครับ ตั้งอยู่วัดบ้านปางนะครับ นี้ก็จะเป็น อ่างซักผ้า ซึ่งทำด้วยไม้ เป็นต้นนะครับ แล้วเอามาเจาะ เป็นอ่างซักผ้าของท่านครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นองค์พระธาตุ ที่วัดบ้านปางนะครับ วัด ท่านครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับ นักบุญแห่งล้านนาไทยนะครับ รูปทรงก็เหมือนกับ วัดพระธาตุหริภุญชัยนะครับ ครับหลังจาก เที่ยวชมพิพิธภัณฑ์ครูบาเจ้าศรีวิชัย แล้วนะครับ ผมก็ขออนุญาตปิดคลิป ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุ่มลุ่มน้ำทาด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตาม